สนับสนุนโดย ยันฮีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้านดื่มได้ทุกวัน True Move H ผู้ให้บริการ 4G ยอดเยี่ยมแห่งปีในเอเชียแปซิฟิก
กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงพลังงานเรียกถกด่วนหลังอิหร่านประกาศสงครามกับสหรัฐที่สังหารนายพลระดับสูง สั่งเอ็กซเรย์ทุกตารางในเรือนจำพิษณุโลกหลังพบนักโทษป่วยไทรอยด์เป็นพิษจำนวนมากพร้อมเร่งตรวจสอบอาหารส่งเข้าเรือนจำ รวบสาวแสบอ้างตัวเป็นพริตตี้คาร้านสุกี้หลังเหยื่อแจ้งความจับหลอกขายสินค้าผ่านทางโซเชียลพบประวัติโชคโชน ภัยแล้งลุกลามหนักรัฐบาลตั้งศูนย์แก้วิกฤตน้ำนายกนั่งบัญชาการส่วนออสเตรเลียเผชิญไฟป่ารุนแรงท้องฟ้านิวซีแลนด์กลายเป็นสีส้ม ติดตามทุกประเด็นข่าวที่น่าสนใจในTNNข่าวดึกกับนิรัชยาหมอนทอง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ เราพบกันค่ำคืนนี้ค่ะ 5 มกราคม 2563 นะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันรัชยาหมอนทองค่ะ รวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจ ทั้งในประเทศต่างประเทศและความเคลื่อนไหวในแวดวงเศรษฐกิจ ช่วงนี้ยิ่งต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดคุณผู้ชมคะ ซึ่งนอกจากทางหน้าจอช่อง 16 แล้วค่ะ เรามี Facebook Live คุณผู้ชมสามารถร่วมชม ร่วมแชร์ ร่วมส่งความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ เข้าไปติดตามรับชมได้ผ่านทางเพจ TNN Live ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางเลยคุณผู้ชมคะรับชมสดผ่านทางแอปพลิเคชัน True ID ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งในระบบ iOS และ Android นะคะ ก็มีสาระความบันเทิงมากมายให้คุณผู้ชมได้เลือกติดตามรับชมกันละค่ะสำหรับวันนี้ TNN ข่าวดึกของเรานะคะ เริ่มกันที่สถานการณ์ภัยแล้งแล้งปีนี้มาเร็วแล้วก็รุนแรงค่ะ บางคนคาดการณ์นะคะว่าสถานการณ์น้ำแล้งในครั้งนี้น่าจะหนักกว่าเมื่อปี 2558 ค่ะเพราะปริมาณน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยา ทั้งน้ำยมแล้วก็น้ำน่านตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะลดลงจนกระทั่งบางจุดเข้าขั้นวิกฤตไปแล้วค่ะ เรื่องนี้รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ก็พยายามหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาล่าสุดค่ะ มีการลงนามความเห็นชอบให้แต่งตั้งศูนย์เฉพาะกิจแก้วิกฤตน้ำขึ้นมา ซึ่งศูนย์เฉพาะกิจนี้คุณผู้ชมคะจะมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นผู้บัญชาการศูนย์ค่ะเรียกได้ว่าบูรณาการทุกภาคส่วนแก้ไขปัญหากันอย่างเป็นระบบดูแลน้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคของพี่น้องประชาชน ซึ่งเรื่องนี้คุณผู้ชมคะทางด้านของศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเปิดเผยว่าท่านนายกรัฐมนตรี ได้รับทราบมติคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติซึ่งมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานแล้วโดยเห็นชอบกรอบรายละเอียดโครงสร้างศูนย์บัญชาการเฉพาะกิจและแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขวิกฤตน้ำโดยนายกค่ะจะเป็นผู้บัญชาการอำนวยการแก้ไขวิกฤตน้ำซึ่งเรื่องนี้เองคุณผู้ชมคะกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็จะทำหน้าที่เป็นหน่วยงานที่จะเดินหน้าในการประสานงานแก้ไขปัญหาเพื่ออำนวยการแก้วิกฤตที่เกิดขึ้นเป็นการชั่วคราวจนกว่าวิกฤตน้ำเนี่ยจะพ้นโดยพื้นที่เป้าหมายเนี่ยก็มีหลายพื้นที่เลยคุณผู้ชมคะ อย่างน้อยๆเขาบอกว่าแก้ยังไงก็แล้วแต่เพื่อให้ทุกหมู่บ้านมีน้ำสะอาดเพียงพอในการอุปโภคบริโภคมีน้ำเพื่อการผลิตที่มั่นคงและเดี๋ยวจะมีการประชุมนัดแรกคุณผู้ชมคะ 7 มกราคมนี้เพื่อพิจารณาเห็นชอบกรอบโครงสร้างศูนย์บัญชาการน้ำค่ะ แต่ภาพรวมภัยแล้งปีนี้นะคะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างจริงๆค่ะวันนี้เนี่ยพบว่าถนนทางหลวงชนบทหมายเลข 4014 หรือสายบ้านกระทุ่มแพ้วบ้านโคกปีบค่ะที่อำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีอยู่เลียบกับติดแนวคลองชลประทานพบถนนเนี่ยทรุดตัวความลึกลงไปกว่า 1 เมตรเศษแล้วก็สไลด์ลงไปในคลองค่ะความกว้าง 1 ช่องการจราจรระยะทางยาวกว่า 100 เมตรโดยผู้ใช้ถนนนะคะก็สามารถใช้ได้เพียง 1 ช่องทางค่ะ ซึ่งผู้ใช้ถนนสัญจรไปมาเขาก็กลัวนะคะว่าอาจจะเกิดอันตรายกับชีวิตและทรัพย์สินได้ซึ่งทางกรมทางหลวงชนบทก็เอาป้ายเนี่ยไปติดตั้งเอาไว้เพื่อแจ้งเตือนประชาชนให้ได้ทราบว่าทางข้างหน้าเนี่ยมีถนนชำรุด1ช่องการจราจรนะแล้วก็มีการเอาแท่งบารีเออร์ค่ะมาวางเพื่อเป็นการเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนให้ได้รับทราบด้วยแล้วก็ระมัดระวังอันตรายก่อนที่รถจะสวนทางกันคันที่มาทีหลังเนี่ยขอความร่วมมือนะคะอย่ารีบค่ะช่วยชะลอให้อีกคันเนี่ยไปก่อนนะคะจะได้เดินทางกันอย่างปลอดภัยที่สุดค่ะ
คาดว่าถนนที่มันพังนั้นมันเกิดจากอะไรพี่พอรู้ไหม
หนึ่งก็เนี่ยน้ำไม่มีในคลองใช่ไหมก็สไลด์ลงแล้วสองก็คือ10
อืม อืม
ล้อ18 ล้อวิ่งดินแบบเยอะมาก
อืม
เยอะมาก
ครับ
ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมานี่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่ประสบภัยแล้งหนักมากเลยละค่ะตอนนี้แล้งไปทั้งสิ้น 10 อำเภอจากทั้งหมด 32 อำเภอโดยมีพื้นที่ประสบภัย 62 ตำบล 659 หมู่บ้านมีประชาชนเดือดร้อนมากกว่า 57,000 ครัวเรือนแล้วก็มีพื้นที่ทางการเกษตรเสียหายไปมากกว่า 166,000 ไร่ ซึ่งทางนายกเทศมนตรีตำบลพระทองคำค่ะนางอิสริยาพนัสอัมพรเปิดเผยว่าอำเภอพระทองคำได้ประสบปัญหาภัยแล้ง 1,400 หลังคาเรือน มีประชาชนเดือดร้อนขาดน้ำอุปโภคบริโภคในครัวเรือนกว่า 5,000 คน เทศบาลเนี่ยก็ใช้วิธีการผันน้ำนะคะมาจากเขื่อนลำเชียงไกรช่วยเหลือประชาชน กรณีน้ำที่ไม่พอใช้จริงๆ แล้วก็ใช้วิธีการค่ะวิ่งรถบรรทุก3คันไปซื้อน้ำดิบจากบริเวณบ้านโกรกมะขามป้อมตำบลทับรั้งซึ่งอยู่ห่างจากตัวอำเภอพระทองคำถึง 18 กิโลเมตร แต่ทำยังไงได้คุณผู้ชมคะก็หวังจะเป็นส่วนหนึ่งในการนำน้ำดิบมาเติมในถังเพื่อผลิตประปาแจกจ่ายประชาชนค่ะ
ถ้าเรามีโอกาสเราก็จะดึงน้ำเข้ามาให้เต็มที่นะคะ และเราก็จะมีพยายามขุดสระเพิ่มไว้เพื่อเก็บกักน้ำยามที่เรา ไม่มีน้ำแต่ปีนี้ทางนายกเทศบาลพระทองคำ กล้ารับประกันได้ว่าถ้าเราบริหารจัดการน้ำของเราแบบนี้นะคะ ประชาชนจะมีน้ำใช้ถึงเมษาพฤษภามิถุนาเลยค่ะ
ระดับน้ำในแม่น้ำโขงคุณผู้ชมคะบางจุดเนี่ยวิกฤตมากค่ะโดยเฉพาะที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายชายแดนไทยสปป.ลาวลดลงเหลือเพียง2 เมตร 30 เซนติเมตรก็ส่งผลกระทบกับการเดินเรือขนาดใหญ่ในลำน้ำโขงซึ่งระดับน้ำถือว่าตื้นแล้วก็ต่ำกว่าระดับที่ใช้เพื่อการเดินเรือคือการเดินเรือเนี่ยจะต้อง2 เมตร 30 เซนติเมตรขึ้นไปต่ำกว่านี้เนี่ยไม่ได้เลยนะคะขณะเดียวกันระดับน้ำก็มีแนวโน้มลดลงต่อเนื่องจนถึงเมษายนเลยละค่ะก็ทำให้เรือสินค้าในแม่น้ำโขงจำนวนมากต้องจอดเรียงรายอยู่ที่บริเวณท่าเรือแม่น้ำโขงเชียงแสนแห่งที่1และท่าเรือฝั่งสปป.ลาวขณะนี้นะคะมีเพียงเรือสินค้าสัญชาติลาวค่ะที่กินน้ำตื้นแล้วก็บรรทุกสินค้าได้ไม่เกิน 80 ถึง 100 ตันก็จะแล่นไปมาระหว่างท่าเรือเมืองต้นพึ่งเมืองมอมแขวงเบาะแก้วกับท่าเรือในฝั่งของอำเภอเชียงแสนแล้วก็ต้องใช้ความเร็วที่ค่อนข้างต่ำในการเดินเรือไม่อย่างนั้นคุณผู้ชมคะในช่วงที่มีจังหวะเนินกระแทกเนี่ยก็อาจจะทำให้ได้รับความเสียหายได้ค่ะ ซึ่งพูดถึงสถานการณ์ภัยแล้งไม่ใช่แค่น้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคในพื้นที่ต่างจังหวัดหลายพื้นที่ตามที่เรานำเสนอกันไปแล้วคุณผู้ชมคะการที่น้ำแล้งแล้วก็เราจะเห็นอีกหนึ่งปัญหาสำคัญนั่นก็คือปัญหาน้ำเค็มรุกพื้นที่น้ำจืดค่ะสำหรับคลองพระยาบรรลือคุณผู้ชมคะเป็นเส้นทางผันน้ำจากแม่น้ำแม่กลองให้ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้เองนะคะจุดมุ่งหมายสำคัญค่ะนั่นก็คือการกรองน้ำก่อนที่จะผ่านเข้าสู่ระบบชลประทานลดปัญหาน้ำเค็มแต่ปรากฏว่าปริมาณน้ำที่น้อยลงคุณผู้ชมคะทำให้ปลายน้ำจริงๆเนี่ยไม่สามารถเดินไปได้สุดทางประกอบกับเครื่องสูบน้ำก็ไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มกำลังปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จะกระทบอย่างไร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีวิธีการแก้ไขอย่างไรบ้างติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
น้ำจากแม่น้ำแม่กลองที่ออกจากท่อสูบดูเหมือนจะมีปริมาณมากแต่ความจริงสมชายโกสะเจ้าหน้าที่ควบคุมเครื่องสูบน้ำสถานีสูบน้ำสิงหนาท2กรมชลประทานบอกว่าเป็นปริมาณน้ำที่น้อยมากทำให้สามารถเดินเครื่องสูบน้ำได้เพียง8เครื่องเท่านั้นจากที่มีทั้งหมด12เครื่องซึ่งคาดว่าปริมาณน้ำที่สูบมาจากต้นทางจะลดลงในช่วงที่ไหลผ่านคลองพระยาบรรลือ
ซึ่งเครื่อง นี่อาจจะเดินได้ 24 ชั่วโมงก็ต้องมีการพักเครื่องมั่งหรือมีการตัดเครื่องมันจะตัดเป็นโอเวอร์โหลดก็คือน้ำเข้าไม่พอ ก็ตอนนี้ก็เดิน เครื่องถาวร 5 เครื่องกึ่งถาวร 3 เครื่องก็รวมเป็น 8 เครื่อง ก็ 23 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเครื่องละ 3 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับก็ตอนนี้ทางกรมก็ได้เร่งดำเนินการแก้ไข เพิ่มเติมเครื่องสูบน้ำทางต้นทาง เพื่อที่จะให้น้ำมาถึงสถานีสูบน้ำสิงหนาท 2เนี่ยมากขึ้น แล้วก็เร่งกำจัดวัชพืชเร่งติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำซึ่งมีอยู่ประมาณ 15-16 จุด ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งมา ตลอดคลองเป็นระยะระยะระยะไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องถิ่นอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชน ว่ารณรงค์ว่า อย่าทำนาต่อเนื่องเนื่องจากว่าน้ำต้นทุนในเขื่อนเรามีน้อยและตอนนี้ทางกรมชลประทานมีภารกิจผลักดันน้ำเค็ม คือว่าจะต้องใช้น้ำตัวนี้ไปผลักดันน้ำเค็ม
แม้จะติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำมากกว่า 10 จุดตลอดความยาวของคลองพระยาบรรลือ 40 กิโลเมตรตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วแต่ระดับน้ำยังต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน แนวทางแก้ไขเจ้าหน้าที่ควบคุมสถานีเสนอว่าต้องติดตั้งเครื่องสูบน้ำบริเวณแม่น้ำท่าจีนเพิ่มเพื่อให้น้ำไหลมายังสถานีสูบน้ำสิงหนาท 2ได้เร็วยิ่งขึ้นซึ่งจะทำให้สามารถควบคุมความเค็มในแม่น้ำเจ้าพระยาได้อย่างรวดเร็ว
เอาใจช่วยผู้ประสบภัยแล้งทุกๆพื้นที่นะคะอดทนกันสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมคะแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้เจ้าที่ทุกภาคส่วนที่พยายามจะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาแล้วก็เยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะส่วน4ครอบครัวที่รอการเยียวยาแล้วก็รอคำตอบที่ชัดเจนนะคะภายหลังจากสมาชิกในครอบครัวของเขาเสียชีวิตภายในเรือนจำจังหวัดพิษณุโลกค่ะหลังจากรายงานกันไปการเสียชีวิตของผู้ต้องขังกลุ่มนี้คุณผู้ชมคะ4รายเป็นห้วงเวลาการเสียชีวิตที่ใกล้เคียงกันตั้งแต่ 29 ถึงวันที่ 4 ค่ะซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้คุณผู้ชมคะทางสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกก็ชี้แจงนะคะว่าไม่ใช่เป็นการระบาดของโรคค่ะแต่เป็นลักษณะของฮอร์โมนไทรอยด์ที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็เป็นปัจจัยที่มันเกิดขึ้นกับวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตอาหารก่อนนำเข้ามาผลิตให้กับบรรดาผู้ต้องขังนั่นเอง ซึ่งนี่คือความคืบหน้าล่าสุดภายหลังนายแพทย์ปิยะสิริลักษณ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะคะบอกว่ากรณีผู้ต้องขังเสียชีวิตและค่อยๆทยอยป่วยอย่างต่อเนื่องก็ได้มีการระดมแพทย์จาก 9 อำเภอเข้าไปพร้อมกับทีมสอบสวนโรคก็ไปตรวจคัดกรองผู้ต้องขังนะคะรวมแล้ว 3,000 รายผลการตรวจเลือดพบว่าภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนสูงแล้วก็โพแทสเซียมในเลือดต่ำค่ะก็ทำให้แขนขาอ่อนแรงหัวใจเต้นเร็ว 24 ราย 24 รายนี้เนี่ยคือน่าเป็นห่วงคุณผู้ชมส่ง admit ไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนเรศวรและโรงพยาบาลวังทองค่ะนอกจากนี้ยังได้เฝ้าระวังเรื่องของการรักษาทางยา 690 รายที่ต้องติดตามอาการทุกๆวันเบื้องต้นเนี่ยตั้งประเด็นเรื่องอาหารเอาไว้ก่อนแต่ก็ต้องรอผลตรวจยืนยันอีกสักประมาณ 1-2 สัปดาห์ค่ะ แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมคะจะมีการเจาะเลือดเพื่อตรวจหาภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนสูงของผู้ต้องขังรวมทั้งสิ้น 3,000 คนอีกครั้งหนึ่งค่ะในวันที่ 7 มกราคมวันอังคารนี้แล้วส่วนกระแสข่าวบอกว่าไม่ใช่แค่ 4 รายนะแต่มีผู้เสียชีวิตเป็นรายที่ 5 ในเรือนจำกลางนั้นทางคุณหมอก็บอกว่าเป็นการเสียชีวิตจากสาเหตุอื่นไม่ใช่ภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนสูงแต่อย่างใดฟังข้อมูลจากคุณหมอค่ะ
สำหรับกรณีที่เกิดขึ้นในเรือนจำเนี่ย เราเชื่อมั่นว่าน่าจะไม่ได้เกิดจากตัว ไทรอยด์ฮอร์โมนของเขาที่ผลิตเองแต่น่าจะได้รับจากภายนอกเข้าไปนะครับทีนี้การได้รับจากภายนอกเข้าไปเนี่ยตัวที่น่าสงสัยที่สุดก็คือจากอาหารครับก็จะมีอาการที่เรียกว่าหัวใจเต้นเร็วกว่าปกตินะครับแล้วพอหัวใจเต้นเร็วกว่าปกติเนี่ยผู้ป่วยก็จะมีอาการใจสั่นนะครับบางคนก็มือสั่น แล้วก็ที่น่ากลัวก็คือว่ามันจะไปทำให้เกิดภาวะหนึ่งก็คือภาวะ เรื่องของเกลือแร่ในร่างกายหรือว่าโพแทสเซียมต่ำกว่าปกติแล้วก็จะนำไปสู่เรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็อาจจะทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ครับ
ขณะที่ข้อมูลนะคะจากทางท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ค่ะพันตำรวจเอกนรัตน์ เศวตนันท์ก็บอกว่าผู้ต้องขังที่เสียชีวิต 4 รายเป็นผู้ต้องขังชายทั้งหมด 2 รายสันนิษฐานว่าเสียชีวิตจากหัวใจเต้นผิดจังหวะและสันนิษฐานว่าเสียชีวิตจากเส้นเลือดหัวใจตีบส่วนอีก2 รายก็อยู่ระหว่างการรอผลการชันสูตรค่ะนอกจากนี้ยังบอกได้ว่าจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์พบว่าสภาพแวดล้อมและสุขาภิบาลอาหารของเรือนจำพิษณุโลกโดยรวมอยู่ในเกณฑ์สะอาดซึ่งเรือนจำยังได้ร่วมวางมาตรการควบคุมป้องกันโรคดังกล่าวกับสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกค่ะในการจัดหน่วยแพทย์เข้าคัดกรองเฝ้าระวังผู้มีอาการเสี่ยงไทรอยด์เป็นพิษอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงการวางมาตรการป้องกันด้วยการจัดการปัจจัยเสี่ยงในเบื้องต้น ก็คือให้ทางเรือนจำนะคะประสานผู้ประกอบการในการจัดหาวัตถุดิบที่มั่นใจได้ว่าจะไม่มีการปนเปื้อนต่อมไทรอยด์แล้วก็เป็นก้อนเนื้อที่สามารถระบุส่วนได้คือเนื้อเนี่ยท่านพยายามอธิบายว่าไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูหรือเนื้อไก่พอแช่แข็งแล้วรวมๆกันมาคือไม่รู้ว่ามันคือเนื้อส่วนไหนก็ต้องไปพิสูจน์ทราบว่าเป็นส่วนไหนและมีสารอะไรเจือปนหรือเปล่านะคะ ส่วนบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าเรือนจำจังหวัดพิษณุโลกค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าเลยก็มีญาติของผู้ต้องขังที่ทราบข่าวผู้เสียชีวิตเดินทางมาติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องโดยญาติผู้ต้องขังรู้สึกกังวลนะคะว่าผู้ต้องขังที่ป่วยจนเสียชีวิตจะเป็นหนึ่งในคนที่เขาห่วงใยอยู่ไหมตอนนี้ลูกหลานของเขาเป็นยังไงเขาก็เลยอยากจะให้เจ้าที่เนี่ยรีบแจ้งข่าวให้ทางครอบครัวได้ทราบด้วยเพราะทางครอบครัวก็บอกว่าเป็นห่วงมากจริงๆค่ะ
อยากรู้ข่าว
อืม
ว่าป่วยกันเยอะไหมเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นห่วงก็ได้ข่าวเมื่อวานนี่ไง
ได้ อืม
แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่แจ้งเราว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากให้รับรู้ไง
เขา อยากให้รู้ว่าเขาป่วย
แต่เขาบอกเวลาเราถามเขาก็บอกว่าถ้าป่วยแล้วเขาจะโทรติดต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า อืม
ทำไมต้องรอถึงไม่ต้องโทร
อืม
น่าจะมีแบบป้ายอะไรบอกเราอย่างเงี้ย
อืมอืม
หรือไม่นั้นก็
สักนิดนึง ถ้าป่วยก็ขอให้รับการรักษา
จ้ะ
อืม
แล้วก็วันเดียวกันนี้เองคุณผู้ชมคะมีผู้ต้องขังที่พ้นโทษถูกปล่อยตัวจากเรือนจำพิษณุโลกค่ะเพื่อเตรียมเดินทางกลับภูมิลำเนาเขาก็บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าด้านในเรือนจำมีผู้ต้องขังป่วยจริงส่วนอาหารการกินก็จะเป็นเมนูอาหารปกติของทางเรือนจำก็เลยอยากจะให้ช่วยปรับปรุงคุณภาพวัตถุดิบปรุงอาหารให้นักโทษให้มันดีกว่านี้ก็คงจะดีมากค่ะ ล่าสุดนะคะร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์ค่ะซึ่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทินท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้สั่งให้ลงพื้นที่อย่างเร่งด่วนเพื่อไปตรวจสอบเรื่องดังกล่าวเบื้องต้นนะคะก็มีการบูรณาการกันทั้งจังหวัดเลยละค่ะทั้งเรื่องของคุณสมศักดิ์เองนะคะที่ได้ย้ำว่าคุณภาพอาหารเนี่ยที่บอกว่าดีอยู่แล้วดีอยู่แล้วจริงไหมท่านสั่งให้ไปตรวจสอบเลยต้องมีการเปลี่ยนคณะตรวจสอบอาหารในเรือนจำให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นสำคัญที่สุดตอนนี้คุณผู้ชมคะคือหาต้นตอของปัจจัยที่ทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยภายในเรือนจำของผู้ต้องขังให้ได้แล้วก็แก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนี่ก็ว่าด้วยเรื่องของอาการเจ็บป่วยด้วยเหมือนกันคุณผู้ชมคะภายหลังจากมีการรายงานนะคะว่ามีชาวจีนซึ่งอยู่ในพื้นที่อู่ฮั่นเนี่ยเกิดอาการปอดอักเสบจากเชื้อไวรัสแต่ยังไม่สามารถลงรายละเอียดได้นะคะว่าเชื้อไวรัสตัวดังกล่าวนั้นมาจากไหนและอะไรคือต้นตอของการระบาดแต่อย่างไรก็ตามจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเยอะมากเพราะว่านักท่องเที่ยวของเขาถือเป็นนักท่องเที่ยวคุณภาพค่ะเราให้การต้อนรับคุณผู้ชมคะแต่ขณะเดียวกันการคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้าประเทศไทย นั่นก็สำคัญด้วยเหมือนกันโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงก็คือเดินทางมานะคะจากพื้นที่ที่มีการระบาดหรือการเสียชีวิตหรือแม้กระทั่งการให้ผ่านจุดคัดกรองซึ่งจะมีเครื่องเทอร์โมสแกนค่ะเขาจะวัดระดับอุณหภูมิในร่างกายนะคะถ้ามีไข้ก็จะกันออกมาก่อนเพื่อสอบถามโรคค่ะวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูลพร้อมทั้งรัฐมนตรี รวมไปถึงปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็เดินทางไปตรวจเยี่ยมความพร้อมด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศแล้วก็ขั้นตอนการดำเนินงานคัดกรองผู้เดินทางจากพื้นที่เสี่ยงโดยมีรายงานนะคะว่าพบผู้ป่วยโรคปอดอักเสบจากเชื้อไวรัสที่อู่ฮั่นของจีนค่ะโดยมอบให้กรมสอบสวนโรคเนี่ยได้เฝ้าระวังคัดกรองผู้เดินทางในพื้นที่เสี่ยงทั้งด่านทางบกด่านทางเรือและด่านทางอากาศหากพบผู้มีอาการเข้าข่ายให้ส่งเข้าระบบควบคุมป้องกันโรคทันทีแต่ยืนยันคุณผู้ชมคะว่าณวันนี้ยังไม่พบผู้ติดเชื้อเข้ามาในประเทศไทยแต่อย่างใดค่ะ
ซึ่งจะเป็นไวรัสซึ่งตอนนี้คาดว่าเกิดมาจากการสัมผัสจากสัตว์เนี่ยนะยังไม่มาถึงเมืองไทยนะครับ ถ้ามาถึงเมืองไทยเราก็จะสกัดได้แน่นอนเพราะว่าเรา จะ ทางท่าอากาศยานต่างๆในประเทศไทยเช่นสุวรรณภูมิก็ดี ดอนเมืองเชียงใหม่ ท่าอากาศยานที่รับ เที่ยวบินจากเมืองที่เราเฝ้าระวังอยู่เนี่ยก็จะทำการแยกเกตนะครับ ให้มาอยู่ในเกตที่ เป็นเกตเฉพาะ แล้วก็ ทำการคัดกรอง 100% นะครับ
ซึ่งด่านควบคุมโรคท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะได้ติดตั้งเครื่องวัดไข้อัตโนมัติระบบอินฟราเรด 4 จุดด้วยกันพร้อมทางเจ้าที่ก็ทำงานกัน 24 ชั่วโมงโดยผู้โดยสารทุกคนนะคะต้องผ่านการตรวจโดยเครื่องตรวจอุณหภูมิอัตโนมัติหากพบมีไข้จะแยกผู้โดยสารตรงประตูทางเข้าก่อนให้สวมหน้ากากอนามัยแล้วก็พาไปตรวจซ้ำที่ห้องรอส่งต่อรถให้โรงพยาบาลแล้วก็ให้โรงพยาบาลเนี่ยมารับนะคะซึ่งขั้นตอนปกติที่สนามบินดำเนินการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยเขารายงานนะคะว่าสามารถคัดกรองได้อย่างแน่นอนแล้วถ้าไปดูตัวเลขค่ะก็จะมีเที่ยวบินเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงวันละ3เที่ยวผู้โดยสารวันละประมาณ500คนต่อวันนอกจากนี้เนี่ยก็มีการเฝ้าระวังคัดกรองผู้โดยสารที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเชียงใหม่แล้วก็ภูเก็ตซึ่งมีสายการบินบินตรงมาจากอู่ฮั่นค่ะ
เรื่องการ มาตรการนี้เนี่ยใช้ในทุกสนามบินที่มีสายการบินที่มาจาก เมืองที่เรา ได้ ตั้งไว้ได้มาร์กเอาไว้ว่าเป็นเมืองที่เราต้องเฝ้าระวังคือต้นทาง ตอนนี้ยังก็ จากวูฮั่นอย่างเงี้ยนะครับเราก็เฝ้าระวังไว้ทุกไฟล์ วูฮั่นนี่เข้าที่เชียงใหม่ เข้าที่สุวรรณภูมิ ภูเก็ต ดอนเมืองนะครับ
สำหรับประเทศไทยคุณผู้ชมคะเคยประกาศให้โรคซาร์สหรือว่าโรคทางเดินระบบหายใจเฉียบพลันร้ายแรงเป็นโรคติดต่ออันตรายก็มีสาเหตุมาจากเชื้อไวรัสในตระกูลโคโรนาไวรัสค่ะซึ่งผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยจะมีอาการคล้ายกับไข้หวัดใหญ่ก็คือมีไข้สูงกว่า 38 องศาเซลเซียสหรือว่ามีอาการติดเชื้อปอดและทางเดินหายใจอย่างเช่นไอแห้งหรือว่าหายใจลำบากเป็นต้นนะคะซึ่งไม่เคยมีรายงานพบผู้ป่วยโรคซาร์สภายในประเทศสำหรับจีนค่ะเคยมีการระบาดของโรคซาร์สเมื่อปี 2546 ครั้งนั้นยอดผู้เสียชีวิตประมาณ 349 รายแล้วก็สำคัญที่สุดนะคะก็ฝากไปยังผู้ประกอบการบริษัทนำเที่ยวไกด์ทัวร์รวมไปถึงตัวนักท่องเที่ยวเองนะคะหากว่าพบบุคคลซึ่งคุณเดินทางมาพร้อมกับคณะของเขามีอาการเหล่านี้รีบแจ้งและนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อเข้าสู่กระบวนการสอบสวนโรคได้เลยจะได้ป้องกันการเสียชีวิตค่ะ ส่วนในช่วงหน้าคุณผู้ชมคะปัญหาใหญ่ระดับโลกค่ะว่าเรื่องของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและอิหร่านจะส่งผลกับไทยหรือไม่อย่างไรทางการไทยเตรียมพร้อมรับมือเลยล่ะค่ะซึ่งท่านรัฐมนตรีพาณิชย์เตรียมเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อประเมินสถานการณ์ทั้งด้านพลังงานและราคาน้ำมันเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามรายละเอียดค่ะ